มาแล้วมาแล้วเสียงแจวแจวประชาธิปัตย์เข้ามา ซื่อสัตย์มีความจริงใจอยู่คู่ชาวไทยมานานนักหนา ไกลไกลบุกไปทุกที่พระแม่ธรณีที่พวกเราศรัทธา ประชาธิปัตย์เกรียงไกลอยู่คู่ชาวไทยมานานนักหนา หลายสิบปีเพราะมีผลงานทุกคนเชื่อมั่นให้ความศรัทธา สัตย์ซื่อและมือสะอาด พวกเราพร้อมทำเพื่อชาติพรรคประชาธิปัตย์เราขอ สัญญา มาแล้วมาแล้วเสียงแจวแจวประชาธิปัตย์เข้ามา ซื่อสัตย์มีความจริงใจอยู่คู่ชาวไทยมานานนักหนา ไกลไกลบุกไปทุกที่พระแม่ธรณีที่พวกเราศรัทธา
สวัสดีค่ะ มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ในภาคเหนือตอนบนนะคะ จะเน้นที่จังหวัดพะเยาค่ะ ตอนนี้นะคะ จังหวัดพะเยาของเรามีผู้สมัครสสนะคะ ซึ่งเป็นว่าที่ผู้สมัครครบทั้ง3เขตค่ะ เขตที่1เนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ เป็นนักธุรกิจและเกิดที่จังหวัดพะเยานะคะ นั่นก็คือเขตอำเภอเมืองอำเภอแม่ใจ ก็คือน้องอนุพงษ์มาคำค่ะ ตรงจุดนี้เราก็มีความหวังพอสมควรนะคะ เพราะว่าพื้นที่เขตเมืองหรือว่าเขตหนึ่งของจังหวัดพะเยานั้น จังหวัดพะเยาของเราเนี่ยคะมีสาขาพรรคประชาธิปัตย์อยู่ที่นี่มาตลอดหลายยุคหลายสมัยค่ะ ดังนั้นจึงเป็นความหวังพอสมควร และนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังได้คนรุ่นใหม่ไฟแรงเข้ามาช่วยในเรื่องการในการที่จะเป็นปากเสียงให้กับพี่น้องประชาชนจังหวัดพะเยาค่ะ ส่วนเขตที่2ค่ะ โชคดีมากเลยนะคะ ในพื้นที่อำเภอจุน อำเภอเชียงคำ อำเภอภูซาง พื้นที่นี้นะคะ เราก็เป็นเขตติดต่อนะคะ ดังนั้นจึงมีนะคะว่าที่ผู้สมัครนะคะเป็นอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาค่ะ ซึ่งก็คือคุณกาดพลนั่นเองนะคะ ซึ่งท่านนี้นะคะเป็นบุคคลซึ่งเป็น เป็นผู้ที่มีคุณวุฒิเป็นคนที่มีคุณสมบัตินะคะที่ดีเด่นและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยท่านก็ยังคงทำงานนะคะในการดูแลพี่น้องประชาชนมาตลอดตั้งแต่สมัยที่เป็นข้าราชการเล็กๆอยู่ในพื้นที่ของสำนักงานจังหวัดพะเยาจนกระทั่งมาเป็นหัวหน้าสำนักงานจังหวัดพะเยาแล้วก็ได้ดูแลนะคะท้องถิ่นต่างๆของจังหวัดพะเยามาโดยตลอดด้วยรวมทั้งได้ดูแลนะคะกลุ่มมวลชนต่างๆรวมทั้งอปพลอสมต่างๆนะคะในพื้นที่จังหวัดพะเยามาโดยตลอดด้วยดิฉันจึงรู้สึกดีใจมากเลยที่ได้ท่านกาดพลนะคะมาเป็นผู้สมัครสสของจังหวัดพะเยาในพื้นที่เขต 2 ค่ะ ส่วนพื้นที่เขต 3 นะคะเป็นเขตเก่าของมัลลิกาเองค่ะเขตนี้นะคะบ้านบุญมีตระกูลของเราค่ะทำพื้นที่มาร่วม 13-14 ปีก็เขตพื้นที่นี้เป็นเขตภูเขาค่ะทั้งหมดรวมกัน 4 อำเภอนะคะเริ่มต้นด้วยที่อำเภอบ้านเกิดของผู้สมัครเองและของมัลลิกาด้วยนะคะก็คืออำเภอเชียงม่วนต่อมาคืออำเภอปงอำเภอดอกคำใต้และอำเภอภูกามยาวค่ะทั้งหมดนะคะมีผู้มีสิทธิ์ในการที่จะลงคะแนนเสียงนะคะ 130,000 คนค่ะเขตนี้นะคะเป็นเขตที่มีชนเผ่าด้วยแล้วก็เป็นเขตที่มีเกษตรกรพื้นราบคนส่วนใหญ่นั้นนะคะก็มีอาชีพในการทำไร่นะคะแล้วก็เป็นเกษตรกรซะส่วนใหญ่ดังนั้นนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์เรื่องเกี่ยวกับการมีหลักประกันรายได้หลักประกันราคาอันนี้จึงทำให้ พื้นที่เขต 3 ของจังหวัดพะเยานะคะมีความนิยมค่อนข้างมากและรู้สึกว่าภูมิใจที่ได้ดูแลค่ะเขตนี้นะคะผู้สมัครก็คือน้องชายมอลลี่เองค่ะก็คือคุณมนัสศักดิ์บุญมีตระกูลค่ะคนนี้แหละค่ะที่ทำพื้นที่มาหลายหลายปีแล้วนะคะตั้งแต่ ตอนที่มัลลิกาลงสสครั้งแรกค่ะเมื่อปี 2547 คุณมนัสศักดิ์บุญมีตระกูลเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งให้กับมัลลิกาเองค่ะและหลังจากนั้นนะคะปี 2550 ค่ะคุณมนัสศักดิ์ก็ยังคงเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งค่ะและปี 2554 คุณมนัสศักดิ์บุญมีตระกูลก็เป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งค่ะและเขาก็ผันตัวไปทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลนะคะสโมสรฟุตบอลพะเยา FC ค่ะสามารถนำทีมพะเยา FC นะคะขึ้นไปสู่ดิวิชั่นที่ 2 ซึ่งเป็นรองก็เพียงแค่จังหวัดเชียงรายเท่านั้นเองนะคะซึ่งหลังจากที่ผันตัวไปทำหน้าที่ผู้จัดการทีมสโมสรฟุตบอลพะเยา FC พะเยาก็มีชื่อเสียงขึ้นมากในเรื่องของการกีฬานะคะและปัจจุบันนี้ค่ะเขาทำหน้าที่เป็นเลขาธิการมูลนิธิมัลลิกาเพื่อประชาชนค่ะเป็น project manager ดูแลโครงการต่างๆในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชนเผ่าในพื้นที่ชาวบ้านในพื้นที่ต่างๆนะคะมาตลอดระยะเวลาประมาณ 10 ปีนะคะเพราะว่ามูลที่มัลลิกาก่อตั้งตั้งแต่ปี 2550 ค่ะมีคุณมนัสศักดิ์บุญมีตระกูลเป็นเลขาธิการมูลนิธิจัดหางบประมาณแล้วก็ดูแลโครงการต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดเลยค่ะอย่างเช่นโครงการนะคะต้านภัยหนาวหรือว่าโครงการต่อยอดจากรายการร่วมมือร่วมใจ ITV ค่ะโครงการ มอบไออุ่นให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภูเขาค่ะนอกจากนั้นก็เป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับนะคะยารักษาโรคยาสามัญประจำบ้านที่ขึ้นชื่อมากเลยนั่นก็คือยาหม่องสีดำนั่นเองค่ะเป็นสมุนไพรสีดำค่ะนอกจากนั้นก็มีโครงการเกี่ยวกับการผ่าตัดต้อตาเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2551 และก็ปี 2552 ค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้ก็มีทักษะในการประสานงานหน่วยงานต่างๆ ในการเข้าไปดูแลพื้นที่ของพี่น้องประชาชนนะคะเอาละค่ะ แต่สำหรับปี 2562 ค่ะ การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2562 นั้นค่ะ คุณมนศักดิ์บุญมีตระกูลนะคะ ก็อาสาในวัย 39 ปีค่ะ เพื่อที่จะทำหน้าที่เป็นว่าที่ผู้สมัครหรือเป็นผู้สมัครสสของเขต 3 จังหวัดพะเยาค่ะ คนดอกคำใต้ คนอำเภอเชียงม่วน อำเภอปง และก็อำเภอภูกามยาวนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยเชียร์กันได้ค่ะ แล้วก็มัลลิกาก็นะคะจะเป็นคนหนึ่งซึ่งจะอยู่ทั้งเบื้องหลัง และก็จะอยู่ทั้งการ ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนร่วมกันในนามของพรรคประชาธิปัตย์นั่นเองค่ะ ก็สำหรับพื้นที่ของจังหวัดพะเยานะคะ ในแต่ละเขตนั้นนะคะ แม้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเกษตรกรหรือว่าพี่น้องประชาชนนะคะทั้งหมดจะมีอาชีพนะคะส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร แต่ขณะเดียวกันก็มี ปัญหาอื่นนะคะที่พี่น้องประชาชนสะท้อนมาค่อนข้างมาก ซึ่งเราก็พร้อมในการที่จะ นำปัญหาของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะนำไปสู่นโยบายของรัฐบาล ถ้าหากประชาธิปัตย์มีโอกาสเข้าไปบริหารจัดการบ้านเมือง เข้าไปบริหารจัดการอำนาจ เราก็จะผลักดันให้ประชาธิปัตย์นั้นใช้อำนาจเพื่อประชาชนค่ะ สิ่งหนึ่งนั้นที่เรากำลังพยายามผลักดันนะคะ นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการออกโฉนดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฉนดชุมชน ไม่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดิน และไม่ว่าจะเป็นการจัดสรรที่ดินทำกินให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งเรื่องนี้ประชาธิปัตย์เคยทำมาแล้วค่ะ ประชาธิปัตย์ได้ทำมาแล้วนะคะ เมื่อการเลือกตั้งและหลังการเลือกตั้งเป็นรัฐบาลปี 50 51 52 53 ก่อนที่จะนะคะ เปลี่ยนแปลงรัฐบาลเมื่อปี 2554 สิ่งที่ประชาธิปัตย์ให้กับพี่น้องประชาชนก็คือนโยบายโฉนดชุมชนนะคะ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนะคะที่ไม่มีที่ดินทำกินสามารถที่จะนะคะร่วมกันครอบครองโฉนดเป็นที่บ้านก็ดีเป็นที่อะไรก็ดีนะคะ ก็ร่วมกันเพียงแต่ว่าโฉนดนั้นนะคะไม่สามารถที่จะทำไปนำไปซื้อขายกันได้ แต่ว่าสามารถที่จะเป็นที่อยู่อาศัยได้ เป็นที่ทำกินได้อะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ ซึ่งนโยบายนี้เราก็พยายามในการที่จะผลักดันประชาธิปัตย์ให้เดินหน้าต่อไปในเรื่องนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่คนพะเยาต้องการ และนอกจากนั้นแล้วก็คือการจัดสรรที่ดินทำกินออกโฉนดให้กับพี่น้องประชาชนได้ครอบครอง เพื่อนำไปเป็นนิติกรรม สามารถที่จะเอาไปใช้เป็นสินทรัพย์ส่วนตัวได้นี่นะคะ จุดนี้เราก็พยายามค่ะในการที่จะผลักดันทางฝ่ายนโยบายให้ประชาธิปัตย์เข้าไปเป็นรัฐบาล แล้วก็ทำเรื่องนี้ให้กับประชาชนเพราะมีประสบการณ์แล้วนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ทำหลักประกันรายได้หรือหลักประกันราคาให้กับเกษตรกร 80% ของประชากรที่จังหวัดพะเยานั้นเป็นเกษตรกรนะคะ เราเคยมีความอยู่ดีกินดีในช่วงสมัยรัฐบาลของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเมื่อปี 2555 52 53 และนะคะต้นปี 54 นั่นก็คือว่า เรื่องเกี่ยวกับการทำประกันรายได้ประกันราคานะคะทำให้ไม่เกิดการทุจริตและนอกจากนั้นแล้วหลักประกันนี้เองค่ะทำให้กลไกทางด้านการตลาดของราคานะคะมันเป็นไปโดยอัตโนมัติแล้วทำให้เศรษฐกิจมันค่อนข้างที่จะ พลิกฟื้นตัวทำให้ประชาชนหรือเกษตรกรค่ะมีเงินสดอยู่ในมือและถ้าหากว่าราคาพืชผลปีไหนไม่ดีนะคะเขาก็จะมีการส่งส่วนต่างของการประกันราคาไว้เนี่ยค่ะส่วนต่างนั้นเข้าไปที่บัญชีของเกษตรกรโดยตรงผ่านนะคะบัญชีธกส.หรือบัญชีของเกษตรกรนะคะโดยตรงเลยจึงทำให้ไม่มีการนะคะคอร์รัปชันและทุจริตตรงจุดนี้ประชาชนได้เต็มๆเกษตรกรได้เต็มๆอันนี้ประชาชนที่จังหวัดพะเยาก็รอคอยอยู่ค่ะว่า ในเรื่องนโยบายทางด้านต่างๆเหล่านี้ค่ะก็เป็นความหวังค่ะ นอกจากนั้นแล้วก็คือเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายแล้วก็การหาอาชีพใหม่ๆนะคะรวมทั้งคนรุ่นใหม่ที่เรียนจบมานะคะแต่ว่ายังไม่มีงานทำปรากฏว่าประชาธิปัตย์เขาก็จะมีนโยบายค่ะในการที่จะเรียนจบมีงานทำโดยเฉพาะปวส.และโดยเฉพาะปวช.และโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาค่ะตรงจุดนี้จึงกลายเป็นความหวังของคนนะคะที่อยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดหรืออยู่พื้นที่ไกลเมืองอะไรต่างๆนะคะเพราะว่าการที่เรียนจบสิ่งที่เป็นความหวังของพ่อแม่ก็คือการมีเงินเดือนหรือการมีอาชีพการมีหลักประกันตรงจุดนี้จึงกลายเป็นนะคะความหวังของคนจังหวัดพะเยาเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้น รอบนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามะลิก็พยายามในการที่จะนะคะคิดนโยบายแล้วก็ผลักดันในฐานะที่เราเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปสัมผัสกับพี่น้องประชาชนรวมทั้งคุณมนัสศักดิ์บุญมีตระกูลค่ะซึ่งเป็นว่าที่ผู้สมัครในพื้นที่เขต 3 จังหวัดพะเยานะคะลงพื้นที่มาตลอดระยะเวลาที่มัลลิกาลงพื้นที่และทำหน้าที่แทนมัลลิกาโดยตลอดในการรับหน้าเสื่อพบปะพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งแห่งนี้รวมทั้งจังหวัดพะเยาเกือบทั้งจังหวัดด้วยค่ะในนามของมูลนิธิมัลลิกาเพื่อประชาชนเมื่อตัดสินใจในการที่จะมานะคะเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็จะมาเป็นผู้แทนของประชาชนจะมาเป็นว่าที่ผู้สมัครสสของพี่น้องประชาชนค่ะคุณมนัสศักดิ์บอกกับคุณมัลลิกาว่าอย่างนี้นะคะว่า เศรษฐีเขาไม่ค่อยมีเวลาในการที่จะให้กับประชาชนแต่สิ่งที่เขามีคือเงิน แต่สำหรับเขานั้น เขามีเวลาให้กับประชาชนแต่สำหรับโอกาสเขาจะเดินไปพร้อมกับประชาชนและจะคอยเป็นหูเป็นตาเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็จะทำงานเคียงข้างพี่มัลลิกาในการที่จะไม่ทิ้งประชาชนและก็เดินไปข้างหน้าด้วยกันค่ะและเราก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและมั่นใจด้วยว่าท่านชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์มั่นใจในเลขาธิการพรรคจุติไกรฤกษ์เราทั้งหมดเป็นทีมนะคะแล้วก็ไม่เคยทิ้งคนพะเยา จะสังเกตนะคะว่าโครงการต่างๆของมูลนิธิหม่อมราชวงศ์เสนีประโมทเองก็ดีหรือโครงการต่างๆที่คุณอภิสิทธิ์มีส่วนเกี่ยวข้องเองก็ดีค่ะจะมีการสัญจรไปนะคะในพื้นที่จังหวัดพะเยาอย่างต่อเนื่องท่านเชื่อไหมคะว่าเมื่อ2 ปีก่อนนี้นะคะโครงการต้านภัยหนาวด้วยผ้าห่มกันหนาวจำนวนหนึ่งค่ะเราได้มีการสัญจรไปโดยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์คนอำเภอปงจังหวัดพะเยาซึ่งไกลปืนเที่ยงมากนะคะอยู่ติดภูเขาแล้วก็ติดกับจังหวัดน่านค่ะดังนั้นเนี่ยปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะก็มีโครงการไปถึงค่ะแล้วก็เป็นช่วงวิกฤตภัยหนาวอย่างรุนแรงคุณอภิสิทธิ์เป็นห่วงมากในที่สุดแล้วก็ไปช่วยประชาชนที่นั่นค่ะและช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงฤดูน้ำหลากแล้วก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมด้วยค่ะก็ได้มีการไปดูแลพืชไร่สวนเกษตรกรนะคะโดยเฉพาะไร่ข้าวโพดที่อำเภอปงจังหวัดพะเยาค่ะเป็นครั้งแรกที่คนระดับอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะได้ไปในเขตไกลปืนเที่ยงแล้วก็ติดภูเขาระดับนั้นเลยค่ะแล้วคนอำเภอปงก็รู้สึกชื่นใจมากค่ะนอกจากนั้นแล้วอำเภอดอกคำใต้ค่ะก็เป็นอำเภอหนึ่งที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะเคยไปมาแล้วนะคะแล้วก็ไปทำบุญไปทอดกฐินทอดผ้าป่านั่นเองค่ะที่ ตำบลสันโค้งค่ะอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะอำเภอเชียงม่วนก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งค่ะที่คุณอภิสิทธิ์นะคะเคยสัญจรไปค่ะไปร่วมรับประทานอาหารแล้วก็ไปที่บ้านคุณมัลลิกาค่ะแล้วก็ไปที่บ้านคุณมนัสศักดิ์นะคะและอีกที่หนึ่งนะคะอำเภอภูกามยาวก็เป็นพื้นที่หนึ่งค่ะที่รัฐบาลสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะได้เคยอนุมัติโครงการโรงพยาบาลภูกามยาวไว้ในปีงบประมาณ 2551 และ 52 ด้วยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นสัญลักษณ์เลยนะคะว่าพรรคประชาธิปัตย์เคยมีสสที่จังหวัดพะเยามา หลายครั้งหลายคราและก็ในประวัติศาสตร์ในร่วม 40-50 ปีที่ผ่านมานั้นนะคะร่วม 70 ปีที่ผ่านมานั้นนะคะประชาธิปัตย์มีสสที่จังหวัดพะเยาโดยตลอดค่ะและเพิ่งจะหายไปเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะคะดังนั้นครั้งนี้ค่ะมัลลิกาจึงมีความภูมิใจในการที่จะนำเสนอว่าพรรคประชาธิปัตย์มีความพร้อมมากๆที่จังหวัดพะเยาค่ะถึงแม้ว่านะคะเรานะคะจะไม่ได้อยู่ในโพลต่างๆก็ตามนะคะแต่ว่าการทำงานของเราที่ติดพื้นที่แล้วแต่ละคนนั้นมีดีคนละแบบในพื้นที่นั้นเนี่ยนะคะก็จะทำให้คนพะเยาไม่เสียโอกาสและจะทำให้พี่น้องจังหวัดพะเยานั้นนะคะจะได้โอกาสเท่าเทียมกันกับคนกรุงเทพได้โอกาสเท่าเทียมกันกับคนทั่วประเทศค่ะสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ใช่ไหมคะจะเป็นการเลือกตั้งบัตรใบเดียวค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องจำหน้าผู้สมัครและจำเบอร์ผู้สมัครแต่ละเขตให้ดี มัลลิกาก็อยากจะขออนุญาตฝากคุณมนศักดิ์บุญมีตระกูลค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่พูดน้อยแต่ต่อยหนักนะคะ มีความซื่อสัตย์แล้วก็มีความจริงใจเป็นเลิศค่ะ และเป็นคนที่มีความคิดมี vision และเป็นคนติดดิน เป็นคนมีประสบการณ์ความรู้ความสามารถสำคัญที่สุดคือเป็นคนมีจิตอาสา และเป็นคนที่มีสัมมาคารวะกับผู้หลักผู้ใหญ่ และเป็นคนห่วงใยคนเฒ่าคนแก่ค่ะ ฝากมนศักดิ์บุญมีตระกูลนะคะ ในพื้นที่เขต 3 อำเภอดอกคำใต้ อำเภอปง อำเภอเชียงม่วน อำเภอภูกามยาวค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
เพื่อชาติพรรคประชาธิปัตย์เราขอ สัญญา มาแล้วมาแล้วเสียงแจวแจวประชาธิปัตย์เข้ามา ซื่อสัตย์มีความจริงใจอยู่คู่ชาวไทยมานานนักหนา ไกลไกลบุกไปทุกที่พระแม่ธรณีที่พวกเราศรัทธา